ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับเราเดินทางไปที่สนามทางด้านของบูเนจีสเตเดียมเลยละกันครับในศึกทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเป็นโปรแกรมการแข่งขันครับนัดที่ สามสิบสอง เลยนะคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นครับอันดับที่ สิบเอ็ด ของลีกอย่างอูเดเนเซ่นั่นเองครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนทางด้านของทัพปีศาจแดงดำครับผู้มาเยือนอันดับที่ เก้า ของลีกครับก็ถือว่าผลงานครับภายใต้การคุมทีมนะครับของทางด้านนะคอสตานะยูอาลุนยาอิตนะครับเจ้าถิ่นอูเดเนเซ่ครับกับผลงานตลอด สามสิบเอ็ด นัดที่ผ่านมานะถือว่าผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับมีอยู่นะครับสี่สิบ คะแนนจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอไหนเสมอกันไป เจ็ดพลาดแพ้ไปถึง สิบสาม นะครับแล้วก็ด้วยผลงานในช่วงหลังครับตลอด สี่ เกมหลังสุดในลีกครับเก็บไปได้แค่คะแนนเดียวจากการแพ้ สาม เสมอ หนึ่ง นะครับรวมถึงครับทางด้านของเกมล่าสุดครับทางด้านของอูเดเนเซ่นะบุกแพ้ทางด้านของเจนัวครับทีมกลางตารางไปถึง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เลยนะก็ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับปัญหาหลักๆเลยนะครับของทางด้านลุนยาอีทครับนักเตะนะครับแกนหลักมีอาการบาดเจ็บนะครับในเรื่องของเกมลุกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟอรองโตแวงนะครับอเล็กซิสซันเชสรวมถึงในด้านของเคแนนครับเดวิดครับที่มีอาการบาดเจ็บวันนี้หมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมแน่นอนนะครับรวมถึงในด้านของนะครับเซนเตอร์แบ็ก นะครับอย่างในด้านจอร์แดนครับเซมูล่าด้วยนะครับวันนี้นะครับที่จะไม่พร้อมลงสนามนะครับส่วนวันนี้แกนหลักครับของด้านคอสตาลุนยาอีทครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูครับอย่างทางด้านนะมาดูก้านะครับโอโคเย่นะครับทางด้านของแนวรับอย่างทางด้านครับอูมาโซเล่และก็ยากาบียอนนั่นเองครับที่ยืนเป็นแกนหลักส่วนแดนกลางครับวันนี้จะเป็นทางด้านของซันดี้ลอฟสลิดและหน้าเป้าวันนี้ครับลอเรนโซลูก้าครับยืนควบคู่กับทางด้านของอีเก้บาโบนั่นเองนะที่พร้อมลงล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้นั่นเองแนวจะพบกับทางด้านของผู้มาเยือนครับทัพปีศาจแดงดำ เอซี มิลานครับภายใต้การคุมทีมของด้านแซโจคอนไซเซานั่นเองครับผู้จัดการทีมครับชาวโปรตุเกสครับก็ถือว่าผลงานครับภาพรวมในฤดูกาลนี้ครับยังมีโอกาสอยู่ นะที่จะคว้าโควต้าครับไปลุยในศึกทางด้านของเวทียุโรปไม่ว่าจะเป็นรายการยูโรปาลีกและก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองครับทางด้านของ เอซี มิลานเนี่ยนะครับคะแนนห่างจากทางด้านนะครับลาซิโออันดับหกนะครับอยู่ประมาณนะครับแปดคะแนนนะครับก็ถือว่ายังไม่ห่างนะครับจากโปรแกรมที่เหลืออยู่ต่อจากนี้นะครับสำหรับทางด้าน เอซี มิลานครับจาก สามสิบเอ็ด นัดเก็บไปได้แค่ สี่สิบแปด คะแนนครับรวมถึงทางด้านของผลงานในเกมลีกในช่วงหลังครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะครับในเกมเยือนล่าสุดบุกแพ้นาโปลีนะครับรองจ่าฝูง สอง ประตูต่อหนึ่งครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับก็บุกอัดเลเช่สามประตูต่อสองนะภาพรวมตลอด ห้า เกมหลังรวมทุกรายการแพ้เกมเดียวนะเก็บชัยชนะไป สอง แล้วก็เสมอไหนเสมอกันไป สอง ครับส่วนวันนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจเลยเนี่ยผมบอกก่อนเลย นับ เอซี มิลานครับกับเรื่องสภาพความพร้อมนะครับวันนี้เนี่ยแกนหลักไม่มีตัวเจ็บเลยนะสำหรับ เอซี มิลานครับพร้อมลงเต็มระบบมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะก็จะนำทีมโดยทางด้านของไมค์เมยองครับทางด้านของมาลิกเทียวนะมาเตโอกัสเบียนเตโอเฮอร์นันเดสและก็ทางด้านของอเล็กนะครับกิมิเนสนั่นเองที่ยืนเป็นแผง back four ครับส่วนแดนกลางครับวันนี้ครับยูซุฟโฟฟาน่านะครับยูนิตมูซ่านะครับที่ยืนเป็นสองห้องเครื่องแดนกลางและแนวรุกวันนี้นะจัดหนักจัดเต็มครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทียนี่ไลเดอร์คริสเตียนพูลิสิตลาฟาเอลเลอัลครับแนวรุกชาวโปรตุเกสและหน้าเป้าจะเป็นทางด้านของแทมมี่อับบาฮัมครับ นะหัวหอกนะที่คว้าตัวมาจากโรม่าพร้อมลงล่าตาข่ายในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะสิ่งที่น่าสนใจครับในเรื่องของกระแสแนวต้านเอซีมิลานในเกมนัดแรกครับเบียดเอาชนะทางด้านของอูเดเนเซ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและก่อนเกมวันนี้ครับเพียงแค่บุกไปอัดอูเดเนเซ่ครับหนึ่งประตูเฮแขนหนึ่งข้างสองประตูได้หิ้วผมคิดว่าด้วยสภาพความพร้อมแล้วนะอูเดเนเซ่อยู่ในช่วงที่ไม่พร้อมจริงๆครับและก็อยู่ในฟอร์มที่ตกต่ำสุดๆนะสำหรับอูเดเนเซ่แพ้มาสามเกมติดบวกกับทางด้านของเอซีมิลานเป็นทีมที่แพ้ยากในช่วงหลังนะครับยังไงวัดใจครับสำหรับโมเมนตัมวันนี้ การันตีหนึ่งคะแนนอย่างแน่นอนสำหรับ เอซี มิลานนะแต่ถ้าจะให้เลือกผู้ชนะวันนี้ครับขอวัดใจตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้วัดใจครับทัพปีศาจแดงดำ เอซี มิลานครับค่ำคืนวันนี้ตลอดเก้าสิบนาทีครับมีโอกาสครับประตูแรกมาไวและมีโอกาสที่จะชนะขาดถึงสองประตูอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนทัพปีศาจแดงดำ เอซี มิลานครับ